ด้านหลังอาจารย์เป็นหิน green calcite นะคะ green calcite เนี่ยจะ สามารถนำไปวางเสริมฮวงจุ้ยธาตุไม้ได้ ในตำแหน่งบ้านในตำแหน่งที่ทำงานวางได้หมดเลย แล้วก็ในห้องนอนได้นะคะ ในบางตำแหน่งสามารถวางหิน green calcite ได้ เป็นหินที่ให้พลังงานธาตุไม้ ให้ความเป็นธรรมชาติ ให้ความสงบร่มเย็น แล้วก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของจิตใจเนี่ยเขาก็ยังช่วยในเรื่องของให้ความสงบร่มเย็นให้เกิดสมาธิและปล่อยวางได้ แต่ว่าปล่อยวางเนี่ยไม่ได้ปล่อยวางแบบเหมือนกับ amethyst นะคะ คือเขาทำให้เราปล่อยวาง แต่ไม่ได้ทำให้เราผ่อนคลาย amethyst เนี่ยจะช่วยให้ผ่อนคลาย แต่อันเนี้ยคือช่วยทำให้เราอะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตบางอย่างได้นะคะ คือไม่ต้องไปนึกถึงมันได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมีสติปัญญาในการที่จะ ทำธุรกิจทำงานเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปนะคะ